Hello ออมเล็ต
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะออมเล็ตและเชอร์เบตกินอะไรน่ะ โอ้โหอันนี้มีแป๊บ
อันนี้เยลลี่ลูกตา
เยลลี่ลูกตาเหรอ
ขอ
ทำไมเละอย่างนั้นนะขอดูหน่อยสิ
เยลลี่ลูกตา
เฮ้ยเละ
ใส่นี่เข้าไปดีกว่า
เออใส่โค้กใส่เป๊ปซี่เข้าไปเหรอ มันจะกินได้ไหมนะออมเล็ตโอ้ยไหวหกหมดแล้ว อ่ะกิน <laughs> อร่อยเหรอ โอ้มีเป๊ปซี่คนละกระป๋องเลยอ่ะ เขาได้ขนมอะไรมาบ้างเนี่ย สวัสดีครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืม กดไลค์แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันได้นะ สวัสดีเซปิโตวันสวัสดีเด็กๆทุกคนนะครับ
ป๊าป๊า
อ้าวอันนั้นอะไรอ่ะ
ป๊อแป๊ะ
ป๊อแปะอะไรนะมันกระเทียมนี่
เยี่ยม
กระเทียมนี่สวัสดีครับ เข้ามาแล้วก็สวัสดีกันนะแนะนำตัวกันได้นะครับเดี๋ยวพ่อเอ็มจะอ่านให้ใครแนะนำตัวมาเดี๋ยวจะอ่านให้ทุกคนเลย
อันนี้คือ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้ออมเล็ตอยู่ตลาดอินดี้นะฮะ ซื้อของเล่นเล่นๆกันนะ เข้ามากันละสวัสดีเพื่อนๆ100คนนะครับ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กันก่อนนะเฮ้ยนี่มันอะไรอ่ะ
นี่ของเชอร์เบต
ออมเล็ตซื้อมิดาบมาเหรอ
นี่ของเชอร์เบตเอง
ไหนจะเป็นเขาดูหน่อยดิโอ้โหเท่จังเลยอ่ะ
เนี่ยเชือกอะไรเนี่ยค่ะ
ไหนอะไรคะ
เชือกอะไรเนี่ย
ซื้ออะไรมาล่ะคะอ๋อเชือกเอาไว้ห้อยมีดดาบไง ห้อยกระบี่เนี่ยตรงก้นเนี่ยมันต้องห้อยเชือกชักดาบดิชักดาบหน่อย ชักดาบมาชักมาว้า <laughs> สวัสดีครับข้าวหอมสวัสดีโฟกัสครับขอบคุณนะครับชมออมเล็ตน่ารักด้วย นี่แม่โอกำลังกินลูกชิ้นอยู่ด้วย ออมเล็ต7 ขวบครับผม แม่โอเปิดอันนี้ให้ดูได้ไหมมันหมดยังอ่ะ เนี่ยอันเนี้ย มันคืออะไรอะแม่โอ
ปุ้มดิ ปุ้มด้านค่ะ
โอ้โห แม่โอมันยังไม่ตายเลยแม่โอมันยังกระเดิบกระดิบอยู่เลยเนี่ย กินได้ไหม อันนี้คืออะไรใครรู้จักบ้างคะ
กุ้งกุ้ง
เพื่อนๆใครรู้จักบ้าง
กุ้งกระโดด
กุ้งกระโดด
กุ้งออมเล็ตบอกว่ากุ้งกระโดดใช่กุ้งกระโดดหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีค่ะนานา เพิ่มจะกินนะอันนี้
กุ้งกระโดด
อร่อย งื้อกระโดดด้วย กระโดด กระโดดแล้ว ใช่แล้วยำกุ้งเต้น โอ้มันกระโดดเข้าเนี่ย อ่ะมาดูเด็กๆกินดีกว่า น้องเซเบตกินอะไรคะ กินเป๊ปซี่แคนเหรอ มือสะอาดหรือเปล่ามือสะอาดหรือเปล่า
เนี่ย มีไปเพิ่มไม่เป็นน้ำหรอ
อันนั้นเป็นอะไรอ่ะออมเล็ต ออมเล็ตซื้อมาเหรอเหมือนโค้กเลยอ่ะ
น้ำโคก
สวัสดีค่ะน้องซีน กุ้งเต้นเมื่อกี้ใช่พ่อเมื่อกี้พ่อกินกุ้งเต้น
นี่ด้วย
ใครอยู่ตลาดอินดี้ก็มาทักทายออมเล็ตได้นะออมเล็ตอยู่หน้าตลาด
นี่
อ๋ออันนี้ที่ยิงอันนี้ที่ยิงขึ้นฟ้าใช่ไหม
น้องไม่กินแล้วไม่กินดีกว่า
หมดยังอ่ะ
น้องไม่กินแล้วไม่กินดีกว่า
มันหมดแล้วมั้งน้องถึงไม่กินอ่ะ
ยังไม่หมดค่ะบ๊าบ้า
เชอเบตกินลูกชิ้นไหมคะ
ไม่แค่เปื้อนหมดเลย
น่ารักขอบคุณนะครับน้ำปลายสวัสดีค่ะสวัสดีครับทักทายกันได้นะชื่ออะไรแนะนำตัวได้นะพ่อเอ็มอ่านให้นะครับ
ดูว่ากา
เฮ้ยเชอเบตได้การ์ดอะไรเต็มเลยอ่ะ
การดัดค่าสูง
โอ้ยไหนขอดูหน่อยดิโอ้ยการ์ด
เรามาเล่นกันไหมอ่ะ
ไหนขอดูหน่อยดิ
ไม่
โอ้มีหลายตัวเลยอ่ะ
ใครไม่ให้ยาย
มาเล่นเกมดีกว่าใครทายได้บ้างว่าตัวอะไรดีกว่านะ เนี่ย
อยากเล่นนะอยากเล่นนะ
มีการ์ดเต็มเลย
ไม่ใช่แต่จะเล่นปอแปะแล้ว
โอ้ การ์ดเต็มเลยอ่ะ ดูดิ เรามาทายกันดีกว่านะ
ใช่แต่จะเล่นนี่แล้วค่ะ
ใครพิมพ์ได้คนแรกคนนั้นชนะนะอ่ะน้องเชเบตไปเล่นกระเทียมเลยลูกน้องเชเบตแกะกระเทียมปลาเลยเอาออมเล็ตเดี๋ยวให้ออมเล็ตทายนะ
อายุโต
ว่าตัวอะไรนะ
รับตาก่อนรับตา
เดี๋ยวพ่อเอ็มจะคว่ำไว้คว่ำการ์ดไว้นะครับ สวัสดีครับน้องภูมิใครทายช่วยออมเล็ตได้นะช่วยออมเล็ตด้วยนะใครตอบถูกนะ เอานะจะหยิบมาแล้วใบแรก ออมเล็ตไม่รู้จักแน่เลยเนี่ย เอาตัวที่ออมเล็ตน่าจะรู้จักดีกว่า ผมหาตัวที่ง่ายๆหน่อยโอ้มันมีแต่ตัวยากๆอ่ะถ้าคนไม่ได้ดูประจำก็จะจำไม่ได้นะ ดูดิมีแต่ตัวที่ไม่รู้จักนั้นเลย
ไหน
เห็นไหมออมเล็ตเปิดออมเล็ตยังทายไม่ได้เลยเพราะออมเล็ต
เนี่ยชิโนบุลูกรู้เนี่ย
ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ ไหนขอดูหน่อยดิชิโนบุไหน
เนี่ยอยู่นี่
อันนี้
ทันจิโร่นี่ทันจิโร่
อันนี้ชื่ออะไรนะ
ชิโนบุค่ะ
ไม่นาคาโมะนาโคโมะ ใช่เขาชื่อชิโนบุเหรอ
ชิโนบุชิโนบุ
แต่เขาไม่ได้บอกว่าชิโนบุนะ
มิสลี
สวัสดีครับน้องภูมิไหนใช่หรือเปล่าเออใช่มิสซิลิอันนี้เขาเขียนว่ามิสซิลิ
มิสลี
โอ้มันถ่ายไม่เห็นอ่ะต้องโฟกัสใกล้
ทันจิโร่ จิโร่
ๆอันจิโร่ โอ้ยเชเบตเล่นอะไรอ่ะ เชเบตเล่นอะไรอ่ะ อุ้ย เชเบตปลากระเทียมเหรอ
โอ้ยไม่มาดู
อะไรอ่ะโอ้ยโหลูกโป่งใหญ่มากเลยเป็นลูกโป่งวิทยาศาสตร์ไงเนี่ย อ้าวแตกไปแล้ว เขาเป่าได้ใหญ่มากเลยออมเล็ตออมเล็ตกำลังงงครับ
เขาเป่าแบบ
ชิโนบุมันมีตัวอะไรบ้างพ่อเอ็มก็ไม่รู้จัก เต็มเลยออมเล็ต
ชิโนบุชิโนบุชิโนบุสองตัวนี่ไงชิโนบุใช่ไหม
คนนี้ใคร เอออันนี้ชิโนบุอันนั้นไม่ใช่
อันนี้
เห็นไหมชิโนบุอยู่นี่
ไหน
นี่ตัวนี้เนี่ยเขาเขียนว่าชิโนบุ
พ่อเอ็มพ่อเอ็มพ่อเอ็ม
ออมเล็ตมั่วเอ้ากระเทียมเหรอ อุ้ย ปลาแตกเลยออมเล็ตนี่ ออมเล็ตสอบไปเมื่อวัน สอบไปเมื่อวันศุกร์ใช่ไหมครับแล้วก็จะสอบอีกทีวันพุธวันจันทร์อังคารหยุด
เล่นเต็มเลย
โอ้ย อาโอซื้ออะไรมาเนี่ย
ครับผม
โอ้ยอาโอซื้อเล้งมา เล้งแซ่บ ร้อนจังเลยอากาศ อากาศร้อนเนาะ ออมเล็ตมีขนมอะไรอีกไหมมีของเล่นอะไรอีกไหมเอามาโชว์เพื่อนๆหน่อยสิ โอ้ยน้องเชเบตโยนทีหลายเม็ดเลยเนี่ยเสียงดังมากเลยขอบคุณนะครับรักออมเล็ตทั้งสองคนเลยสวัสดีค่ะน้องมักกี้
ได้แล้วค่ะพ่อเอ็มเหลือแค่นี้ค่ะ
donate ไม่ได้นะครับ
พ่อเอ็มขาเหลือสองอย่างค่ะ
อันนี้มันคืออะไรเนี่ย มันเหมือนมันเป็นน้ำอยู่ข้างในมันกินได้ไหมเนี่ยแม่โอ้มันดูไม่ค่อยน่ากินเลยเนาะ
ขอลองกินก่อน
ดูดิเป็นน้ำอะไรไม่รู้ของเล่นที่เป็นน้ำน้ำนี่ไม่ควรกินเลยนะผมว่า ระวังท้องเสียนะอย่าเปิดนะโอ้ยเปิดแล้วอ้าว มันเป็นตัวปั๊มอ่ะ <laughs> อร่อยไหม
แหละนึกว่าเป๊ปซี่
เอาไปเทไปเอาน้ำไปเทไป
อยากอ้วก
แต่มัน มานี่ก่อนมานี่ก่อนน้ำเล็ดมันพ่นน้ำได้เดี๋ยวเพิ่มทำให้ เอาไปพ่นเล่นมันเป็นอาบิบหมุนเข้าไปหมุนเข้าไป แต่ไม่รู้ว่าหมุนยังไงนะ อ้าวหมุนเข้าไหมนะ
หมุนผิดด้านเหรอ
หมุนไม่เข้าอ่ะ
อ่ะพ่อเอ็มหมุนให้
เอาไปทิ้งเถอะออมเล็ตซื้ออะไรไม่รู้เรื่องเลยโอ้ยเอาไปทิ้งไป
เขาเอามาหลอกนี่นา
เอาไปทิ้งเลยของไม่ดีเลยอ่ะวันนี้ออมเล็ตก็เอาสกูตเตอร์ไฟฟ้ามาด้วยนะ จำได้สิน้ำมนต์มาดูประจำเลยชื่อน้ำมนต์เนี่ย น้ำมนต์พิชามนต์เนี่ยค่ะ เชเบตเล่นอะไรอ่ะลูก อ๋อ ซื้อของเล่นมานะให้ตังค์ไปซื้อของเล่นก็ซื้ออะไรมาก็ไม่รู้ครับ ไม่รู้ว่าเล่นเป็นหรือเปล่า เอา เชอร์เบตเชอร์เบตใครเป็นคนซื้อมาคะ
พี่ออมเล็ตนะ
อ้าวแย่งกันแล้วแย่งกันแล้ว อ้าวแย่งกันแล้ว
ลูกเล่นก่อน
อ้าวอ้าวน้องแย่งพี่แล้วน้องไม่ได้เป็นคนซื้อไม่ใช่เหรอคะ
ไม่
เดี๋ยว อ่านออมเล็ตเสียใจแล้วครับโดนน้องแย่งน้องอันนี้ใครซื้อมา อ้าวน้องไปของพี่ไม่ได้นะ มานี่เลย ใครเป็นคนหยิบมาเนี่ย เดี๋ยวเอาตังค์ให้ออมเล็ตเยอะๆดีกว่า เอาไปคืนพี่ก่อนเร็วเอาไปคืนพี่เร็ว ไปเอาไปคืนพี่เร็ว เอาไปคืนพี่ให้พี่ยิงให้ดูไป ให้พี่ยิงขึ้นฟ้าให้ดูเร็วอ่ะ พี่เอาโยน เก็บมาเก็บมาอ่ะมีไฟหรือเปล่าออมเล็ตมีไฟหรือเปล่า อันนี้ใครเคยเล่นบ้างครับที่มันจะยิงขึ้นไปสูงๆเนี่ยยิงขึ้นไปอ่ะแล้วยิงยังไงอ่ะ
ออมเล็ตเคยเล่น
เอาไปให้เขาทำให้ดิ
แม่มีอันนี้ด้วยดิ
เอาไปให้เขาทำให้ที่ร้านนะไป มันจะได้ยิงเป็นเอาไปให้เขาทำให้เร็ว เอาใส่แมสก่อนใส่แมสก่อนเอาไปให้เขาทำให้ที่ร้านไป
เฮ้ยอันนี้มันมี
บอกเขาพี่ครับอันนี้มันทำยังไงคะอะไรเงี้ยใช่ครับวันนี้เอาโอมาด้วยนะมานั่ง ไปถามเขาไป เนี่ยร้านของเล่นโบราณเต็มเลยนะ โอ้ยพ่อเอ็มขี้เกียจลุกไปยังเลยเนี่ย เดี๋ยวพ่อเอ็มขอกินกุ้งก่อน พ่อเอ็มขอกินกุ้งเต้นก่อนนะ ที่ขี้เกียจลุกไปเพราะว่าต้องใส่แมสเดี๋ยวรอแป๊บนึง
เขาก็เล่นไม่เป็นเหมือนกัน
เยี่ยม มาเดี๋ยวทำให้ ถือกล้องคุยกับเพื่อนก่อน เอาเลยคุยกับเพื่อนก่อน
ไม่เอาพอแล้ว
ถือคุยกับเพื่อนก่อน ถือสิลูกถือสิลูก
สวัสดีค่ะ
อ่านคอมเมนต์เลย
น่ารักเขาบอกว่าน่ารัก
เขาบอกว่าเด็กน่ารักก็ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
เลยพูดปกติ
ขอบคุณค่ะ เม็ดนี้มันเป็นแบบนี้ด้วยเม็ดโคล่ามันเป็นแท่งๆแบบนี้ แท่งๆแบบ นี้ แบบนี้ ออมเล็ตจะกินให้ดู มันหวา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 น ดูพ่อเอ็มกันค่ะ พ่อเอ็มอยู่นู่นค่ะ
ทำได้แต่
มีดนี่คือมีด มีดสีสวยมากเลยค่ะ
มีไฟไหมลูก
คะ
มีไฟไหม
ไม่มี
นี่ได้แล้ว
ได้แล้ว
เดี๋ยวลองไปยิงดูนะ
ตัก
ตามเลยลองยิงดูอ่ะ
น่ารักมาก
ยิง ยิงมาถือไปยิงตรงนู้นตรงโล่งๆไปเดินไป มาออมเล็ตต่อได้แล้วลองออมเล็ตยิงดูนะ
ว่าจะได้ไป ตีก่อน
ระวังขึ้นหลังคานะ
ตรงไหนอะต้องตัดตรงนี้ไหม
ยิงไม่เป็นเหรอใครเคยเล่นอันนี้บ้างครับยิงยังไงบอกออมเล็ตหน่อยดิพิมพ์มาบอกวิธีหน่อยสิ
แบบนี้เหรอ
ออมเล็ตยิงไม่เป็น <laughs> ถือยิงให้ ถือกล้องไว้หันหน้า นี่ต้องใส่อย่างนี้ นี่ใส่อย่างนี้นะ เห็นไหมนี่ตั้งขึ้นอย่างนี้ ได้หรือเปล่าไม่รู้นะ เดี๋ยวต้องยิงแรงๆเดี๋ยวพ่นจะยิงแรงๆต้องพับหางเสือก่อนพับหางเสือก่อน
หนู เขาบอกว่า
เขาบอกว่ายิงไง หนูชื่อฟ้าใสอ๋อสวัสดีค่ะฟ้าใส
สวัสดีค่ะ
มาดูไหม
ดูใหม่ดูใหม่ดูใหม่ นี่ ฮู้ โอ้ มา โดนหน้าหน้า
ลมมันแรงอ่ะเรา
หน้า อ่า โอ้โห โอ้โห
มันแรงไปเดี๋ยวมันโดนคนอื่นเนาะเอาเก็บไว้เล่นที่บ้านดีกว่าเนาะ อันนี้เก็บไว้ให้ออมเล็ตเก็บไว้เล่นที่บ้านนะครับ
ไปก่อนไปก่อน
ออมเล็ตอยู่ป.1ค่ะออมเล็ต7 ขวบนะเชอร์เบตกำลังจะเข้าโรงเรียนอนุบาล1แล้วไปสมัครเรียนมาแล้วนะเนี่ยเชอร์เบตอ่ะ เดี๋ยวก็เห็นเชอร์เบตไปเรียนแล้วเหมือนกัน ไป สวัสดีค่ะใบเตย ออมเล็ตอันเนี้ยมันร้อยได้เนี่ยอันเนี้ยมันร้อยดาบได้เชือกอะเอาเชือกออกมา เอาเชือกออกมาเร็วเอาเชือกร้อยดาบไปหน่อยได้ไหมเนี่ยมันต้องร้อยตรงหัวเนี่ย
ขอหน่อย
ออมเล็ตอยู่ป.1ค่ะ
แซ่บขอชอบ
โอ้ยของกินเพียบเลย โอ้วันเกิดใครเนี่ยใครเลี้ยงเนี่ย
มันเกิดเลยมาแล้ว
วันนี้วันเกิดหม่ามีนี่
เนี่ยวันเกิดน้ำมินเนี่ย
บ้าเลยมาแล้ว
อ่า
ใส่ไม่ได้นะที่ข้อเอ็มเนี่ย
อ๋ออยู่ป.2แล้วปักหมุดให้หนูหน่อยนะครับพ่อเอ็มปักหมุดยังไงอะพ่อเอ็มปักไม่เป็นเลย <laughs> อย่าลืมไปดูคลิปในช่อง Omelet Kids Club เยอะนะครับสวัสดีครับน้องแก้ม
ออมเล็ต
พี่น้องคู่นี้แย่งกันตลอดเลยออมเล็ตจะถือกระป๋องโค้กทำไมเยอะแยะลูก ลูกเล่นสกูตเตอร์โชว์หน่อยสิอุตส่าห์เอาสกูตเตอร์มาแล้ว ออมเล็ตยอมน้องหน่อยลูกไปเล่นสกูตเตอร์ไปวางไปเลย
เดี๋ยวซื้อใหม่เดี๋ยว
ก็น้อง
หมดเลย
ก็เมื่อกี้หนูไม่เอาหนูให้พี่ไปแล้ว
เยอะแยะเลย
น้องเชเบตดื้อมากเลยนะเอาไป
เอามาให้
ออมเล็ตไปเล่นสกูตเตอร์ไปไม่ต้องสนใจน้องหรอกไปเล่นสกูตเตอร์แล้ว ไม่ต้องสกูตเตอร์แบบไฟฟ้านะไม่ต้องใช้ขาลงเลยออมเล็ตสอบอีกทีวันพุธนะครับสวัสดีครับชมพู่ ออมเล็ตร้อง
เห็นว่าจะเล่น
ออมเล็ตเพื่อนบอกว่าให้ร้องโกโกวาให้ฟังทีหนึ่ง
พอ
ที่โอ้
มันไหลต้องเบรก
วัน
มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
แค่นั้นเอง
โกโกวาที่หนูอยากใส่โกโกวาที่ไม่ซื้อไม่ได
นี่มันเบรกตรงไหนอ่ะ
เหยียบไงอุ
้
นั่งตรงนี้นั่งตรงนี้ ร้องเพลงนี้ให้ฟังหน่อยได้ไหมปากกามาวงอ่ะ ฮะ ให้ออมเล็ตร้องเพลงปากกามาวงให้ฟังไหมสวัสดีค่ะ <laughs> รู้จักไหมรู้จักไหม <laughs> ออมเล็ต ออมเล็ตร้องเพลงปากกามาวงหน่อยเร็วเขินมีเพื่อนมาหาออมเล็ตนะสวัสดีครับ <laughs> อ่ะเร็ว ร้องปากกามาวงเร็ว
ปากกามาวงเหรอ
อ่ะร้องปากกามาวงดาเมจไหน
ใจอะไรที่ต้องสงสัยกันนานเกินไป เธอช่วยบอกหน่อยได้ ไหม เธอชอบฉันตรงไหนให้เอาปากกามาวงส่วนฉันชอบเธอแบบนี้ที่จะเป็นทุกคนชอบที่เธอไม่คิดจะบอกชอบที่เธอไม่คิดจะบอกให้ชอบเลือกคนเดียวฉันก็ลืมไม่ลง ขอเธอชนฉันมาแล้วกัน
<laughs> ตบมือตบมือให้ออมเล็ตหน่อย <laughs> อ่าแย่งพี่อย่างเดียวเลยสวัสดีค่ะ มีน้องๆที่ตลาดอินดี้เข้ามาพูดคุยด้วยครับไปใส่แมสไปเร็วไป เดี๋ยวออมเล็ตเข้าไปเล่นกับเพื่อนๆเลยเขาบอกว่าเพราะมากเลยนะ ฮะเขาบอกว่าเพราะจริงหรือเปล่า ออมเล็ตเลิกกินได้แล้วโลกไป เอาเอาแย่งกันใหญ่เลยแย่งกันใหญ่เลย
ใช่เหรอ
แย่งกันใหญ่เลย
ว่าไอโอหรือเปล่า
ปากกามาวงดีมากออมเล็ตก็ร้องผิดร้องถูกนะครับยังเป็นเด็กอยู่เนาะ
ไม่ใช่หรอกแกมั่วนะ
ร้องผิดร้องถูกมาก เรามาเล่นเกมอะไรนะลูกมันเขาบอกว่าเรามาเล่นเกมอะไรนะ
เรียกเขาแบบนั้นน่าเกลียดมากเลยนะ
ในเพลงอะเขาเรียกว่าเรามาเล่นเกมอะไรนะ ก็เป็นคำถามที่ยังสงสัย <laughs>
อะไรไหม
ไปเล่นสกูตเตอร์ให้ดูหน่อยเลิกกินได้ละเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้งแล้วเนี่ยไป
ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง
ก็ไม่ทิ้งก็ไปเล่นสกูตเตอร์ก่อนแล้วไป เอาแล้วเล่นสกูตเตอร์ให้ดูหน่อยแล้วใส่แมสดีๆค่ะ ไปใส่แมสดีๆ
ขอมา
อ่า ขับเลย ไป ไปเลยไม่เป็นไรเลี้ยวเอา ไปสกูตเตอร์ไฟฟ้านะครับอันนี้ ออมเล็ตไม่ต้องถีบสิลูกออมเล็ต ออมเล็ตไม่ต้องถีบสิ ให้มันไปเองเห็นไหม ออมเล็ตไม่ต้องเอาขาลง เออไปเองแล้วเห็นไหมไม่ต้องใช้ มันแรงเหรอ มันแรงก็ลด speed หน่อยบีบเหยียบสองทีอ่ะ เออให้มันช้าหน่อยเอาใหม่เอาใหม่ไม่ต้องเอาขาลงนะไป <laughs> ออมเล็ตเขาเล่นเป็นแล้วครับแต่เชอร์เบตเนี่ยมีสิทธิ์ล้มปากแตก เอ้า เข้าป่าแล้ว นี่เห็นไหมไอ้สกูตเตอร์ไฟฟ้าเนี่ยแจ๋วมากเลยนะ แค่ชาร์จแบตก็เล่นได้เลย ออมเล็ตอยู่กรุงเทพจ้า นี่ตลาดอินดี้กาลปะพฤกษ์นะครับ เวียนหัวแล้วออมเล็ตวนไปวนมาเวียนหัวแล้ว ดูเชอร์เบตเชอร์เบตแอบเล่นอันนี้ไม่รู้เล่นเป็นหรือเปล่าดู เชอร์เบตดิเล่นเป็นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ไปหามีนหรือเปล่า ก็ไปเอาปลาหมึก
เล่นเป็นหรือเปล่าเนี่ย
อ๋อ
โอ้โหวนใหญ่เลย
สองไม้เองเสิร์ฟมันนานจัง
ไหนขับมาที่หน่อย แรงไหม ถ้ามันแรงเราก็ลด speed ได้นะ
แต่ยังไงใหญ่
ออมเล็ต ออมเล็ต
คะ
เพื่อนๆบอกว่าออมเล็ตร้องปากกามาวงเพราะออมเล็ตต้องตั้งใจร้องนะ เข้าใจไหม แต่เดี๋ยวค่อยไปฝึกร้องใหม่นะ
ไปโดนนาวีนะวันนี้นะลูก
ออมเล็ต <laughs> เพื่อนถามว่าร้องเพลงคินิโมโตะได้ไหม ฮะ ร้องดิ เร็วเลย อ่ะเปิดแมสด้วยยิ้มด้วยอ่ะหนึ่งสองสาม
ก็มีนันโตกคนโนเอสวาคิโตอโนชิจิริสตุนนนนอารามาบกินินะ
จะ
ซึเลโดอิเต
หนักลูก
<laughs> ออมเล็ตก็ร้องได้แค่นี้นะครับเขาถือว่าเก่งแล้วนะ โอ้ยน่ากินจังเลยอ่ะโอ้ แม่อูกินอะไรคะ
กุ้งเต้นค่ะ
กุ้งเต้น ออมเล็ตใส่แมสด้วยค่ะถ้าเดินอ่ะต้องใส่แมสนะรู้ไหม
เดี๋ยวแม่เดี๋ยวโดนพี่เขาอย่า
อาโออยู่นะ
ไม่ได้เล่นไม่ได้ต้องมาเล่นหมู่บ้าน
เชอร์เบตเล่นไม่เป็น
หิวขอกินน้ำ
เอากินน้ำเหรอคะเอาขอแห้งขอแห้ง อ่า พูดพอๆนะลูกนะไม่พิมพ์ไม่พอนะต้องพูดพิมพ์พอๆนะคะ เราต้องพิมพ์พอๆนะ คำว่าเชี่ยเชี่ยนี่ไม่น่าเพราะเลยไม่เอาเราต้องพิมพ์กันเพราะๆเนาะ
เชี่ยเชี่ยคืออะไร
เชี่ยเชี่ยภาษาจีนแปลว่าขอบคุณลูก ใช่ป่ะหรือว่า bye bye ก็ไม่รู้
ไม่รู้
อ่า ร้องเพลงอะไรได้อีกไหม
ออมเล็ตออมเล็ตไม่ดี
อย่าแลบลิ้นลูกมันไม่น่ารัก คุยกับเพื่อนไหมอ่ะ อ่านคอมเมนต์นี้ให้ออมเล็ตอ่านคอมเมนต์ดิ อ่าถือให้ออมเล็ตลองอ่านคอมเมนต์ดิ
โทรหาเดเม
ออมเล็ตยังอ่านหนังสือไม่ค่อยออกนะครับอ่าลองอ่านดิ
มีโทรหาดีคะโทรหา
น้องออม
อะไรน้องออมเล็ต
ไปนานมากแล้วนะ
อายุ
กี่ขวบคะ
กี่ขวบ
อยู่โรงเรียนอะไรอ่ะตอบเขากี่ขวบ
ออมเล็ต7 ขวบแล้วก็อยู่โรงเรียนกอมิทักษ์ค่ะ
อ่าเก่งมากอ่านทันไหม น่ารักน้องออมเล็ตสวยเนี่ยพี่ชมพูขอบคุณ
น้องร้อง
นี่พี่ชมพูเขาบอกว่าน้องออมเล็ตสวยขอบคุณค่ะ
น้อง น้อง
เฮ้ย
ร้องเพลงอะไรอะ
ร้อง
ร้องเพลงครั้งสุดท้ายให้ฟังหน่อยร้องยังไงอะเพลงครั้ง
ออมเล็ตเดี๋ยวจานหล่น ไม่รับสายด้วย ไม่รับสายด้วย น้ำเม
ร้องอะไรนะ
สุดท้าย
นมันจะตกละ
รักสุดท้ายเหรอ
ครั้งสุดท้ายเหรอออมเล็ตร้องไม่
ออมเล็ตทำผมใหม่ด้วย
เห็นไหมไหม
เหรอใครทำผมให้เนี่ย
หมาหมาค่ะ
อ๋อแม่อู้ทำผมให้เหรอ
ไม่อยากกินมะม่วงนะคะ
อยากเกี่ยวผม ขออยากเจียวขอ
มืดแล้ว
อยากเจียวขอ
อ่านดิอ่านคอมเมนต์ดิไหม อ่านดิอ่านทันไหม
มาแล้วมาแล้วค่ะ
ไปให้ไปด้วย ไปด้วย
เขาเถิบมาทางนี้เร็วเขาจะกินข้าวทางนี้ค่ะลูก
พี่รู้ว่าทำไมนานจังโทรหา เวลา
<laughs>
คุยกับสาวอยู่ไปรับได้ไงล่ะ
ออมเล็ต เดี๋ยวออมเล็ตจะกินข้าวแล้วเนาะ บ๊ายบายเพื่อนๆก่อนเดี๋ยวไปละกินข้าว
บ๊ายบาย
มีอะไรจะบอกกับเพื่อนๆไหม ขอบคุณนะที่เข้ามาดูนะใช่ไหม กินแต่ขนมมันไม่สนใจเลยเนี่ยโอ้โหไปแล้วนะคะ
2 ขวบ
เชอร์เบต2 ขวบ3 ขวบโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่นะอย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะคะ ไปแล้วนะ บ๊ายบายนะคะทุกคนขอบคุณพี่ชมพูค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ยังไม่เสร็จ
จุ๊บทีหนึ่งจุ๊บทีหนึ่ง บ๊ายบาย โอ้ยมาจนมันไม่ร้อนแล้วเนี่ย